สวัสดีครับสวัสดีครับเหล่าชาวบลูล็อคทุกท่านนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาไล่ทำบลูล็อคตัวเต็มในตอนที่ 291 นะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการปะทะกันระหว่าง 2 ยอดทีมนะครับแห่งลีก Neo Eco East League นะครับนั่นก็คือบัสตันมึนเช่นแล้วก็ PXG นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ากดแล้วเดี๋ยวเริ่มมันได้เลย ซึ่งเปิดมานะครับก็ต้องขอย้อนความในตอนที่แล้วนิดนึงตรงที่ว่าตัวของไกเซอร์ใช่ไหมเขาได้มีการขัดจังหวะในการยิงของลินได้นั่นเองนะครับบอลเนี่ยมันก็เลยกระจายไปมันเลยทำให้ผู้บรรยายเนี่ยเขาได้บอกโอ้โหการป้องกันอันสิ้นหวังอะไรเช่นนี้มิคาเอลไกเซอร์ซึ่งพอหลังจากที่ผู้บรรยายพูดแบบนี้นะครับไกเซอร์แล้วลินเนี่ยเขาล้มลงใช่ไหมจากนั้นเขารีบลุกขึ้นเลยนะอิซางิเองที่อยู่ระหว่าง2คนนี้เนี่ยเขาเลยได้บอกว่าแค่การอ่านเกมของฉันคนเดียวเนี่ยไม่พอที่จะเอาชนะลินได้ ซึ่งพอ2คนนี้ตั้งหลักเสร็จเนี่ยเขาก็บดบี้กันต่อนะครับโดยไกเซอร์เลยบอกว่างั้นลุยกันต่อเลยส่วนลินเองก็เลยบอกว่าไอ้กุหลาบเฮงซวยนี่ออกไปไกลฉันเลยนะ ซึ่งตัวของอิซางิเนี่ยพอเห็นคู่นี้สู้กันใช่ไหมเขาเลยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าไกเซอร์เนี่ยกำลังดึงความสามารถในตัวเขาออกมาที่ฉันเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อน ซึ่งตัวของไกเซอร์เองเนี่ยพอกำลังบดบี้ตัวของทางด้านลินใช่ไหมเขาเองเนี่ยก็นึกขึ้นมาเหมือนกันนะครับสำหรับตัวไกเซอร์ว่าตอนที่ตัวของฉันอยู่กับโยอิจิเนี่ยอดีตอันห่วยๆของฉันที่ฉันเคยเกลียดมาโดยตลอด ฉันกลับรู้สึกว่ามีบางอย่างเนี่ยมันแปลกประหลาดไปนี่เนี่ยเป็นครั้งแรกเลยนะที่ฉันเนี่ยได้รู้สึกว่าตัวเองนั้นเนี่ยถูกยอมรับนั่นเองนะครับหลังจากที่ตัวของไกเซอร์เองย้อนนึกถึงอดีตใช่ไหมเขาก็ได้มีการตัดภาพไปทางตัวของเคนยูยูกิมิยะนั่นเองนะครับหรือว่าตาแว่นของเรานั่นเอง ซึ่งตัวของตาแว่นเนี่ยได้ฉกบอลไปจากตัวของชาวใช่ไหมซึ่งยูกิมิยะเองเนี่ยเขาได้บอกว่าเราได้เห็นรูปแบบการเล่นใหม่ๆของไกเซอร์อยู่เรื่อยๆสำหรับผมเนี่ยมันก็เหมือนกัน เวลาผมเล่นอยู่กับตัวของอิซางิคุงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยไม่สามารถอยู่แบบที่เป็นอยู่ต่อไปได้ ผมไม่มีทางเลือกมีแต่จะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองไปเรื่อยๆ และเมื่อผมเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับตัวตนในอดีตของผม และอีโก้ที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มันก็ทำให้ผมเนี่ยอยากจะค้นหามันอีกครั้ง พวกเราที่ยืนอยู่บนสนามเดียวกันกับอิซางิโยอิจิรู้ดีถึงสิทธิพิเศษและความโหดร้ายเช่นนี้ ซึ่งตัวของยูกิมิยะเองในขณะที่คิดเนี่ยคือเขาก็เลี้ยงจี้จี้เข้าไปนะครับหาผู้เล่นของ PXG ใช่ไหมก็จะมีชาปานนะครับที่ยูกิมิยะจี้บอลเข้าไปหาแล้วก็เลี้ยงผ่านไปได้ใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยตัวของยูกิมิยะเองเนี่ยก็จี้เข้าไปหาโทคิมิสึนะครับผมที่กำลังตั้งรับเขาอยู่นั่นเอง ซึ่งโทคิมิสึเนี่ยคืองงเลยนะว่าคือยูกิมิยะเนี่ยมันจี้จี้เข้าไปแล้วมันก็ turn หลบไปซะงั้นเลยนะครับหลังจากนั้นคนที่มาชาร์จหรือว่ามาซ้อนหลังตัวของโทคิมิสึเนี่ยก็จะมีทางด้านตัวของนานาเซะนะครับแล้วก็มีซันเทสึแล้วก็รวมถึงกาบองด้วยนะครับที่เข้ามาขวางทางตัวของยูกิมิยะคือมี 3 คนเลยนะ แต่ยูกิมิยะเองเนี่ยคือเขาก็ฝ่าเข้ามานะครับโดยที่เขาเองเนี่ยก็นึกขึ้นมาต่อว่าใครที่ไม่สามารถหาสไตล์การเล่นใหม่ได้ก็จะหายไป ฉันเนี่ยกำลังถูกทดสอบเรือที่กำลังจะจมเนี่ยมันใกล้เข้ามาแล้วแต่ฉันจะไม่หายไปไหนหรอกนะซึ่งหลังจากที่ยูกิมิยะเองเนี่ยแหวกทั้งสองคนนี้มาได้นะครับเขาก็เลยได้มีการส่งบอลมาให้ฮิโอริโยนั่นเองนะครับพอตัวของฮิโอริรับไปได้เนี่ยเขาก็นึกขึ้นมาต่อว่าถูกต้องแล้วยูกิพวกเราเนี่ยเป็น Egoist ที่ตายไปแล้ว1ครั้งแล้วฟื้นกลับขึ้นมาโดยอิซางิคุงแต่ตัวของอิซางิคุงเนี่ยไม่อยากให้เราตอบแทนเขาด้วยการเล่นเป็น buddy buddy แบบนี้หรอกนะฉันเนี่ยสามารถมีความคาดหวังกับตัวเองได้และได้เกิดใหม่อีกครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ไม่รู้จักจบฉันเนี่ยอยู่ที่นี่เพราะอิซางิโยอิจิสอนให้ฉันรู้ถึงเรื่องนี้อิซางิคุงเนี่ยคือแกนหลักของทีมนี้แต่ไม่มีใครเนี่ยเล่นเพื่อเขาเลยพวกเราทุกคนเนี่ยกำลังต่อสู้เหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเอกที่นี่เขาเนี่ยดึงเอา Egoist ของพวกเราเนี่ยออกมาอะไรคือเวทมนต์ที่แท้จริงของอิซางิโยอิจิและเหตุผลเบื้องหลังความแข็งแกร่งของทีมนี้ซึ่งหลังจากที่ตัวของฮิโอริเขาคิดแบบนี้นะครับตัวเขาเองเนี่ยคือ turn ผ่านตัวของกาบองไปแล้วนะครับคือเขาหลบไปได้ใช่ไหมซึ่งเขาก็มุ่งตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับเรียกได้ว่าฝ่าเข้าไปจนถึงตัวของมันมองไม่ชัดอ่ะแต่คิดว่าน่าจะเป็นทางด้านมิสลินนะครับที่เข้ามาขวางก่อนที่จะถึงโกใช่ไหมซึ่งณตอนนั้นเองเนี่ยคือคนเข้ามาขวางเขาเนี่ยก็มีแต่ตัวของอิซางิเองเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าเขาเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าทางด้านอิซางิเนี่ยก็จะเริ่มคิดแล้วหลังจากที่เห็นว่าฮิโอริเนี่ยนำบอลขึ้นมานะครับอิซางิเนี่ยได้บอกว่าฉันอ่านการตื่นรู้ของอัจฉริยะไม่ได้เลยแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยไกเซอร์เนี่ยได้ปรับตัวเข้ากับการตื่นของลินและใช้ข้อมูลจำเพาะของตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อที่จะตอบสนองให้เร็วกว่าใครๆกล่าวอีกนัยหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ที่เรียนรู้ที่มีความสามารถคือการตระหนักรู้ซึ่งเร็วกว่าใครๆนั่นเองฉันไม่ได้มีการพัฒนาไวเกินเหตุแบบพวกอัจฉริยะแต่ฉันสามารถเข้าใจเหตุผลได้ว่าโลกนี้เนี่ยมันต้องการอะไรดังนั้นเนี่ยฉันต้องหามันให้เจอการตื่นรู้และความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในสนามแห่งนี้ที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์อันโชคดีสำหรับแมตช์นี้หากฉันสามารถหามันเจอได้เร็วกว่าใครๆการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยจะดึงดูดความสนใจของคนทั่วโลกและกลายเป็นส่วนหนึ่งของความเป็นเอกลักษณ์ของฉันซึ่งพอหลังจากที่อิซางิเนี่ยมันเริ่มคิดแบบนี้นะครับคือง่ายๆเนี่ยกะจะยิงเป็นลูกปิดท้ายเหมือนกับตอนที่แข่งกับยู20 ของทีมชาติญี่ปุ่นนั่นแหละซึ่งฮิโอริเองเนี่ยคือเขาก็มาซ้อนนะครับคือมาซ้อนความคิดของอิซางิใช่ไหมฮิโอริเนี่ยเขาได้คิดขึ้นมาเหมือนกันนะครับว่าถึงเวลาผ่านบอลแบบซาดิสสุดๆอีกแล้วอิซางิคุงหรือว่าไกเซอร์ดีแต่ไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยใครก็ได้ทั้งนั้นแสดงให้ฉันเห็นสิว่าพวกนายเนี่ยสามารถตามจินตนาการของฉันในการส่งบอลที่ดีที่สุดในโลกได้ซึ่งหลังจากที่ตัวของฮิโอริมันคิดแบบนี้ใช่ไหมมันก็กำลังจะส่งบอลนั่นแหละซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็มีคนเนี่ยได้พูดขึ้นมาเหมือนกันว่าโอ้โหฮิโอริต้องมีคนโกรธนายแน่ๆวะอยากจะผ่านไปไหมล่ะไอ้โง่ฮิโอริซึ่งคนที่โผล่มาเนี่ยคือคาราสึนั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอคาราสึโผล่มาเนี่ยฮิโอริก็เลยได้คิดเลยว่าคาราสึหรอมันโผล่มาในตอนนี้เนี่ยนะมันกำลังมาขวางทางส่งของฉันนะเนี่ยซึ่งตัวของคาราสึเองเนี่ยพอมันมาขวางใช่ไหมมันก็เลยได้พูดขึ้นมาว่า ฮิโอริฉันเนี่ยไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเผชิญหน้ากันบนเวทีแบบนี้เลยนะซึ่งมันมีการย้อนอดีตของคาราสึนะครับคือเหมือนว่าเขาเนี่ยจะพูดขึ้นมาว่าเขาเนี่ยทำให้ฉันเนี่ยตื่นเต้นกับอีโก้ของตัวเองนั่นเนี่ยเป็นสถานที่เดียวที่นายสามารถเริ่มต้นได้ไอ้โง่นายเนี่ยมันจะเป็นคนธรรมดาหรือพิเศษกันนะแสดงให้ฉันดูหน่อยสิซึ่งพอหลังจากที่ตัวของคาราสึพูดแบบนี้นะครับฮิโอริเนี่ยมันก็เลยได้คิดในใจว่าหากเราไม่เหนือกว่าคาราสึแล้วก็ egoist แบบใหม่ของฉันเนี่ยก็จะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนซึ่งคาราสึเนี่ยมันก็เลยได้ย้ำออกมาอีกทีว่าแสดงให้ฉันเห็นหน่อยดิไอหัวเห็ดเฮงซวยเอ้ยซึ่งหลังจากนั้นนะครับพวกเขาเนี่ยก็เข้าปะทะกันใช่ไหมโดยที่บอลเนี่ยยังคงอยู่กับฮิโอรินะครับหลังจากนั้นเนี่ยก็จะตัดมาที่ตัวของทางด้านไกเซอร์แล้วก็ทางด้านตัวของอิซางิที่คือขึ้นหน้าไปเรื่อยนะครับแล้วก็จะมีเนสตามมาข้างหลังโดยที่เนสเนี่ยคือกดเครื่องอยู่นะเนสก็แบบกัดฟันแล้วว่า ฉันอยู่งี้นะครับแล้วก็จบไปนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะตามในตอนที่292ให้เร็วที่สุดนะครับมันจะได้ทันนะครับแล้วก็จะได้ยังมีอารมณ์คุกรุ่นอยู่กับ2ทีมนี้อยู่นะครับแต่ตอนที่292เนี่ยก็ดูเหมือนว่ายังไม่ได้มีประตูเกิดขึ้นนะจากที่ผมเห็นใน spoil นะครับเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าประตูนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยมีประมาณเท่านี้เลยนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยแล้วก็แฟนๆบลูล็อคฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยก็แล้วกันแล้วก็ได้มาทำบลูล็อคแล้วนะครับก็ต้องขอฝากไว้ด้วยแต่ช่วงนี้จะลงช้าๆหน่อยเพราะว่าติดงานนั่นเองนะครับต้องขออภัยด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ